มาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบห้า กัน โจทย์บอกว่าพิจารณาจำนวนการดื่มเครื่องดื่มสามชนิด ได้แก่โกโก้ชาเขียวแล้วก็นมเย็นของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยดังนี้ ในตารางเนี่ยจะเป็นแบ่งแยกเพศกับแบ่งแยกชนิดของเครื่องดื่มใช่ไหมก็จะมีโกโก้ชาเขียวแล้วก็นมเย็น ส่วนในแนวตั้งก็จะเป็นเพศชายกับหญิง เพศชายดื่มโกโก้มีแปด เพศชายดื่มชาเขียวมีเจ็ด เพศชายดื่มนมเย็นมีสิบคน เพศหญิงดื่มโกโก้มีสิบสอง เพศหญิงดื่มชาเขียวมีแปด แล้วก็เพศหญิงดื่มนมเย็นมีอยู่ห้า โจทย์กำหนดให้ว่าถ้า A นะ แทนร้อยละของนักเรียนชายที่ดื่มโกโก้ต่อด้วยนักเรียนที่ดื่มโกโก้ทั้งหมดก็คือเป็นชายที่ดื่มโกโก้ต่อด้วยนักเรียนที่ดื่มโกโก้ทั้งหมด ส่วน B เป็นร้อยละของนักเรียนชาย อันนี้ชายเหมือนกันนะ ที่ดื่มชาเขียวต่อด้วยนักเรียนที่ดื่มชาเขียวทั้งหมด ก็จะเหมือนเมื่อกี้เลย แค่เปลี่ยนว่าดื่มอะไรนั่นเอง และก็ C เป็นร้อยละของจำนวนนักเรียนชายที่ดื่มนมเย็นต่อนักเรียนที่ดื่มนมเย็นทั้งหมด นั่นแปลว่าเป็นชายแล้วก็ต่อด้วยทั้งหมดนั่นเอง โดยที่แต่ละอันคือร้อยละ โจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง อ่านโจทย์ข้อนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง อืม นึกว่าโจทย์เด็ก เด็กประถมนะเนี่ย อ่านโจทย์แล้ว ฮะ ถามแค่นี้จริงเหรอ ทีแรกเออ ถ้าสมมุติว่าเป็นโจทย์เรื่องความน่าจะเป็น เป็นโจทย์เรื่องความน่าจะเป็นที่แบบว่า เออ เป็นความน่าจะเป็นที่แบบเด็กนักเรียนชายที่ดื่มโกโก้เนี่ย เมื่อเทียบกับนักเรียนที่ดื่มโกโก้ทั้งหมดอย่างเงี้ย คิดเป็นความน่าจะเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ ก็ยังรู้สึกว่าเออดูยากขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือเทียบกับนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่อะไรเงี้ย แบบทำไมง่ายจัง <laughs> โอเค เอ้ยง่ายจริงๆนะ ถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยหลายๆคนต้องตกใจเลย เฮ้ย นี่ข้อสอบประถมหรือเปล่า ปหกอะไรอย่างเงี้ย มา เรามาหาทีละอันเลย A A แทนอะไร A แทนร้อยละของนักเรียนชายที่ดื่มโกโก้ต่อด้วยนักเรียนที่ดื่มโกโก้ทั้งหมด เป็นร้อยละใช่ไหมอ่ะเป็นร้อยละก็ได้ A ก็จะเป็นจำนวนนักเรียนชายที่ดื่มโกโก้ แล้วก็ส่วนด้วยจำนวนนักเรียนที่ดื่มโกโก้ทั้งหมดนะ แล้วก็อยากทำเป็นร้อยละใช่ไหม ทำเป็นร้อยละทำไง ง่ายๆเลยก็คือคูณหนึ่งร้อยเข้าไป ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นร้อยละนั่นเอง อ่ะ จำนวนนักเรียนชายที่ดื่มโกโก้มีเท่าไหร่ ก็คือแปดคน นักเรียนทั้งหมดมีเท่าไหร่ อ่ะ เราต้องเพิ่มช่องมาช่องหนึ่ง อันนี้เป็นช่องทั้งหมดแล้วกัน ก็เราจะเห็นว่ามันต้องมีดื่มโกโก้ทั้งหมด ชาเขียวทั้งหมด แล้วก็นมเย็นทั้งหมด เพราะงั้นเราก็เลยเพิ่มไปอีกหนึ่ง หนึ่งแถว นักเรียนชายมีแปดนักเรียนหญิงมีสิบสองรวมกันได้ยี่สิบอันนี้เจ็ดบวกแปดได้ สิบห้าแล้วก็สิบบวกห้าได้ สิบห้าเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ ไปหารเทียบนั่นเอง อะไรขึ้นมาเนี่ย อ่ะโอเค มา ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ นักเรียนชายที่ดื่มโกโก้มีอยู่แปดนักเรียนที่ดื่มโกโก้ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย มีค่าเท่าไหร่ ก็ยี่สิบหารหนึ่งร้อยได้ห้า ห้าคูณแปดได้สี่สิบก็ตอบ ร้อยละ สี่สิบนั่นเอง เสร็จแล้ว โอ้โห นอกจากวิธีการง่ายแล้วเลขยังง่ายอีกต่างหาก มาดูส่วน B บ้าง B เป็นจำนวนนักเรียนชายที่ดื่มชาเขียว ก็จะเป็นจำนวนนักเรียน ชายที่ดื่มชาเขียว ส่วนด้วย จำนวนนักเรียน ที่ดื่มชาเขียวทั้งหมด แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเหมือนกันเออวันนั้นเพิ่งรู้ จริงๆแล้วเราทำอย่างนี้ได้ ก็ดึงเส้นให้มันยาวได้ โอ้เอ้ยเพิ่งจะฉลาด <laughs> ตอนมา ตอนนั้นใช้แท็บเล็ตมาตั้งหลายปีเพิ่งรู้เพิ่งเพิ่งเพิ่งนึกเพิ่งนึกออก ต่อเส้นทีไรมันจะเส้นไม่ตรงไง อันนี้ก็นักเรียนชายที่ดื่มชาเขียวมีอยู่เจ็ดนักเรียนที่ดื่มชาเขียวทั้งหมดมีอยู่สิบห้าแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเข้าไป ก็ใช้ห้าหารไป ตรงนี้ได้สามตรงนี้ได้ยี่สิบใช่ไหมก็จะเป็น ร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนด้วยสามใช่ปะ หารออกมา ก็จะกลายเป็น สาม สี่ สิบสองถูกไหมเหลือเศษสอง เป็นยี่สิบก็เป็น สาม หก สิบแปดก็เหลือเศษ เหลือเศษสองเหมือนกันใช่ปะก็จะเป็นยี่สิบแล้วเราก็หารอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็น สี่สิบหกจุดหกหกหก ไปเรื่อยๆเอาสักสองตำแหน่งละกันก็เป็น สี่สิบหกจุดหกเจ็ด ได้ B ละ แล้วก็สุดท้ายก็คือ C ก็จะเป็นจำนวนนักเรียน ชายที่ดื่มนมเย็น ส่วนด้วย อันนี้ยาวๆไว้ก่อนเลย จำนวนนักเรียน ที่ดื่มนมเย็นทั้งหมด แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยเข้าไป ก็จะมีค่าเป็น ดื่มนมเย็นนักเรียนชายคือสิบนักเรียนทั้งหมดที่ดื่มนมเย็นมีสิบห้า ก็เป็นสิบคูณสิบส่วนสิบห้าแล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยคล้ายๆเมื่อกี้ก็คือใช้ห้าหารทั้งเศษแล้วก็ส่วนก็จะได้เป็น สามส่วนยี่สิบ ถ้าคูณเข้าไปก็จะกลายเป็นร้อยละ สองร้อยส่วนด้วยสาม เอาสามไปหารสองร้อยจริงๆก็เลขคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะ เห็นไหม สามหก สิบแปดถูกไหมเหลือเศษสองไปยี่สิบก็จะเป็นหกอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นหกอีกทีหนึ่งหก หก หกไปเรื่อยๆก็คือ หกสิบหกจุด หกเจ็ด จากตรงนี้ A B C แทนเป็นร้อยละเพราะงั้นเราก็ดูแค่ตัวเลขพอ จากตรงนี้ใครมีค่ามากสุดกับใครน้อยสุด น้อยสุดไว้ข้างซ้ายมากสุดไว้ข้างขวาเพราะงั้นจากตรงนี้ถ้าเราเทียบกัน A ตัวนี้นั่นก็คืออันนี้คือน้อยสุดเป็นอันดับหนึ่ง ต้องน้อยสุดนะ แล้วก็ B ตัวนี้เป็นอันดับสอง ก็รองลงมาแล้วก็ C อันนี้เป็นอันดับสามอันนี้ก็คือมากสุด ก็จบเลยนะก็เป็น เป็น B มากกว่า A แต่ว่าน้อยกว่า C นั่นเอง น้อยสุดก็คือ A รองลงมาก็คือ B แล้วก็มากสุดก็คือ C จบแล้ว ง่ายจนตกใจง่ายจนใจหาย บางครั้งก็อาจจะเป็นข้อสอบที่แบบว่าอืมวัดความเข้าใจก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย คือคือบางทีอ่ะลองทำข้อสอบไปบางทีก็ตกใจเหมือนกันนะแบบ ทำไมง่ายอ่ะ ปรากฏตอนสุดท้ายตอนตอบตอบผิดนะ เป็นอะไรนะ A B แล้วก็ C โอเคตอบข้อที่หนึ่ง ถ้าตอบผิดตอนจบนี่ฮามากเลยนะ โอเค ใช่ไหมถ้าเราลองนั่งทำมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าทำไมข้อนี้มันง่ายง่ายที่สุดเลยนะถ้าสังเกตข้อนี้ง่ายที่สุดแล้วนะ คือถ้ายากก็ยากแค่คิดเลขเท่านั้นแหละ อ่ะโอเค จบแล้วโอ้ยเฉลยเร็วมากเลย เร็วก็ยังหลายนาที โอเค ไปต่อกันที่ข้อยี่สิบหกกันอันถัดไปยากละ เพราะข้อถัดไปเนี่ยเป็นข้อที่มันเริ่มคะแนนเยอะขึ้นเพราะงั้นอีกห้าข้อสุดท้ายจะยากกว่า ยากกว่าข้อยี่สิบห้าข้อที่ผ่านมาคล้ายๆกับของเลขหนึ่งเหมือนกันนะ ของเลขหนึ่งก็ก็ยากเหมือนกัน ไอ้ข้อประมาณนั่นแหละ ประมาณไอ้ห้าข้อสุดท้ายนั่นแหละ บางทียากจนแบบเหงื่อแตกเลยอะ ก็คือจริงๆที่ยากมันอาจจะยากเพราะว่าคิดเลขเยอะเฉยๆหรือบางครั้งก็อาจจะต้องแบบวิเคราะห์มากขึ้น ข้อนี้อาจจะถือว่าแบบอ่ะปล่อยๆนิดนึงก่อนที่เราจะไปเจอข้อยากๆอย่างเงี้ย ใจดี อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่ ข้อที่ยี่สิบหกกัน